แล้วทุกคนตอนนี้เราจะไปเดินชม Walking Street อุ้ยข้างนอกคนเยอะแล้ว ตอนเรามาไม่มีคนเลยครับ สวยจังเลย เอ้าเปิดได้ยินแม่พูดเลย ตกใจ สวยมากใสแจ๋วเลยอะ ฮวงจุ้ย อันนี้ห่วงลงในท้อง กุ้งเหรอ เนี่ยราคา นะถ่ายตอนออกนะทุกคน เออ โบล็อกเกอร์ อ่ะมาแทงนะคะ นี่นะคะ เรามากินร้านนี้นะเมื่อกี้ ได้ออกมาแล้ว มาดูซิว่าคนข้างนอกเยอะไหม เมื่อกี้ไม่อยากถ่ายวิดีโอเลยคนน้อยมาก ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะนะอยู่ เยอะไหม ไปถ่ายแต่สาวงาม ร้านนี้มาหน่อยทุกคน คือเสือพิมพ์มาเต้นหน้าร้าน ยักษ์คิดมาก คนข้างในไม่เยอะนะ แต่รถกับคนข้างนอกเยอะกว่า อะไร เออ วันนี้เราไม่ได้ขับรถมานะ กว่าที่จอดยาก แฟนเราบอกให้นั่งรถไอ้นี่มาเนี่ย รถสองแถวมา เหมามา200ใกล้ๆเอง วันนี้วันที่1นะ ถ้าพูดถึงเมื่อวาน31เขาดาวน่าจะ แอกกว่านี้ อันนี้ก็แบบโอ้โห ดูดิ รถติด นี่คือเดินชมวิวนะ เดินชมคน